เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด็ดลาวงวดวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน วันพฤหัสวันศุกร์เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไปขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 01387 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ความขัดแย้ง ถูกหักหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสี การกระทบกระทั่งกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการต้องเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมโทรศัพท์นะคะ ดังนั้นการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 16238สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะกับงานที่คุณไม่เคยทำนะคะ ได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งได้รับความไว้วางใจนะคะ คุณมีฝีมือในการทำงานในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการเงินยังหมุนได้มีเงินเข้ามาหลายๆทาง เงินยังไม่ขาดมือนะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ร่วมบุญทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ อุปกรณ์การเรียน เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 15947สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ หากช่วงนี้คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะคะ ถูกติฉินนินทาหรือทรยศหักหลัง อย่าใช้อารมณ์วู่วามในการตัดสินใจ อย่ารีบร้อนออกจากงานนะคะ ส่วนคนค้าคนขายช่วงนี้ยอดขายตกยอดขายไม่ค่อยดี การเงินนะคะ มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินนะคะ หรือหากคุณเคยค้ำประกันกับใครเอาไว้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีจดหมายทวงหนี้เข้ามาทำให้คุณอึดอัดใจวุ่นวายใจ ดังนั้นการเสริมดวงของคนวันอังคารนะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพหรือบุญนิธิต่างๆ ร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขจากความฝันเป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 18259สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องทำงานหนักแต่ได้ผลประโยชน์น้อย อึดอัดใจในการทำงาน หรือทำงานได้ไม่เต็มที่ถูกขัดขวางนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะควบคุมดีๆนะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ คนวันพุธกลางวันให้ทำบุญกับคนพิการนะคนตาบอด หรือทำบุญกับมูลนิธิคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแค เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือ ตัวเลขที่เข้าบ่อยนะคะสถิติหวยลาวนะคะทุกท่านดูในแอปพลิเคชัน Mthai นะคะเลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 91582สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้การงานเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะหรือถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือคุณนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อนะคะหรือจะทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายเงินทำบุญเป็นสื่อนะคะอายุพ่อเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 40812สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะคุณมีโอกาสจะได้รับมอบหมายงานสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความเชื่อถือได้รับการสนับสนุนสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องงานช่วงนี้สามารถจัดการหรือแก้ไขได้การเงินนะคะมีเข้ามาหลายๆทางนะคะทั้งงานประจำทั้งอาชีพเสริมสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อเลขที่บ้านเป็นสื่อเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส 81749สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้การงานเจริญก้าวหน้าดีนะคะหรือถ้าท่านใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินบ้านหรือคอนโดนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับมรดกนะคะตอบได้เลยนะคะคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงวันช่วงนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำหรือร่วมซื้อที่ดินถวายวัดหรือตามสาธารณประโยชน์ต่างๆเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 10459สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะช่วงนี้การงานเจริญก้าวหน้าดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนขึ้นได้รับมอบหมายงานสำคัญหรืองานใหญ่กว่าเดิมนะคะส่วนคนค้าคนขายช่วงนี้ค้าขายดีกำไรดีนะคะในด้านของการเงินนะคะหากทำเรื่องกู้เงินเอาไว้มีโอกาสได้รับการอนุมัตินะคะได้เงินก้อนใหญ่สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะให้ทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กหรือทำบุญกับโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะเลขที่บัตรคิวโรงพยาบาลถ้าไปช่วงนี้ก็เป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 19208 สำหรับการเสี่ยงโชคในครั้งนี้นะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะ หรือจะดูในสถิติหวยลาวนะคะ จากแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในนี้จะมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยนะคะ คุณสามารถเปิดดูได้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ